นี่คุณอาก็ จะมาลองเจาะอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ดินแข็งๆเลยนะคะ ฝนเพิ่งตกก็จริงอ่ะ แต่ว่าดิน มันแข็งมากเลย มันเป็นดินถมใหม่ค่ะ เป็นดินดาน นี้เป็นเพลาปั่นต่อตรงนะคะ เพลาปั่นสีดำ ฝนตกน้ำไม่ซึมลงดินเลย ดินดาน อ่ะ รถเล็กอย่างที่เห็นในคลิป ถ้ารถไม่ไหว รถจะดับไปเอง ฉะนั้นรถเล็กไม่จำเป็นต้องใช้เพลาคลัตช์ค่ะ ถ้าเกิดรถเล็กเจาะลงไปเจอหนักอย่างเงี้ย รถเขาจะดับด้วยกำลังรถของเขาเองค่ะ อ่ะเปิด พี ที โอ ยัง เปิด พี ที โอ ยังค่ะ เปิด พี ที โอ ช่วยดา ถ้ายกเฉยๆมันยกไม่ขึ้น ต้องเปิด พี ที โอ ให้มันหมุนค่ะ มันยังจะยกขึ้น อ่า โอเค ขึ้นมาแล้ว ถ้าเกิดดินติดแบบเมื่อกี้ต้องเปิด พี ที โอ เหยียบคันเร่งช่วยยกนะคะ ถ้าเกิดยกเฉยๆยกไม่ขึ้นค่ะ ถ้าเป็นรถเล็กเนาะ ลักษ-เมื่อกี้คือลักษณะดินดูดค่ะ คือ คือเจาะลงไปสุดเลย ไม่ได้ ไม่ได้ยกคาย ยกคายอย่างนี้เนาะ คุณอาแกก็ดู คลิปเครื่องเจาะหลุมของเรามา มาพอสมควรมาเป็นอาทิตย์ละ เพียงว่าแล้วก็สั่งซื้ออยู่ที่ปักธงชัยนะคะ โคราชบ้านเรานี่เอง จริงๆหนูก็อยากพูดโคราชแหละ แต่ว่าบางจังหวัดเขาฟังภาษาโคราชไม่ออก <laughs> อันนี้เป็นใบเจาะ สี่สิบ เซนค่ะ ถ้าเป็น ห้าสิบ เซนนี่อาจจะหนักไปสำหรับรถน้อย รถน้อยนี่หนูจะแนะนำให้ใช้ใบ สี่สิบ เซนดีกว่า ห้าสิบ เซนนี่จะหนักหนัก หนักไปหน่อยนึง อันนี้เราอยู่กันที่สวนครูอ้อยปักธงชัยนะคะ นี่ความลึกของมัน เจาะ เจาะได้เกือบถึงแขนสปริงเลย เจาะได้เกือบเม็ดเลยค่ะ นี่แก แกลองเจาะดูว่ามันลึกปานใด ไอดีก็หาว่างหาของว่างถ่วงหน้ารถอีกหน่อยนึงจักห้าสิบโลร้อยโล ยี่สิบเจ็ดแรงคูโบต้า โอเคค่ะ